mặc này đây, mô mìn quái bào recharging không chữ cầm đi chơi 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 này, ไม่ออกแกไม่ออกนะเ,เนาะเดี๋ยน็อกสองวิเนอกแล้วม cin ึงเจอไฟกูเผาเวดิ Recharge my shields. Enemy Knock lưng. Hop, hết. Hop, hết. Hop, hết. New kill leader. that. On the back. Another level, another upgrade. I'm on let's hey, do it. Yeah. <laughs> I'm on They spotted me. I'm taking shots. Need to recharge my ตู้แคปเปิลเลยมีสะโขไหมเอาเอาสะโขไปกูกลัวยิงเอาถืได้วยใครยิงกูวะนี่ต้องลงอยู่นี่อ๋ออยู่นี่ข้างล่างไอ้สัสก็ว่าใครยิงกูยิงให้โดนนะเว้ยกูขอความเป็นที่มึงนะเว้ยกูวิกูวานด์ดรอละข้างล่างลงมาข้างล่างหมดแล้ว ล่างหมดเลยสุดดเข้าเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านพวกมึงไปแล้วมาช่วยหน่อยตัวแบงค์ดีตบหนแบงค์แบงค์ปั๊มไปแบงค์แบงค์ปั๊มไปปูปู

ม่วงกับทองกันหน่อยดิอาก,กัรนารองโบนี่ทองใช่ปะไอสัตว์ <c oughs> มีคนยิงกูมาหลังปูหลังปูหลังปูงอั๊มก่อนอั๊มก่อนอั๊มก่อนปั๊มก,อมก,อมกม่อนอยู่ไหนวะ ฝั่งนี้ตัวหนึ่งมีไอ้เฮียตัวไอ้นั้นระเบิดอะ่ะทำไมกูมาร์กตามไม่ได้ต่อแตกตัวนึงด้าน,นล่างสุดใครไว้เฮีย เอาแม่งเดี่ยวตัวด้านล่างสุดแล้วก่อนเรื่องข้างในข้างในข้างในกัจะแตกพวกนี้ข้างในข้างในเข,ข้าไปตัวนะึงนกยียบตาไปไหนละ <c oughs> เอามเนี้ยมนเนี้ยมนเนี้ยมนเนี้ยไปคจะมึงกเข้าข้างในก่นอนลงมาแล้วลงมาแล้วนะพี่มึงหน้า <c oughs> <f> กูเพื่อนป่ากูยิงไฟไปแล้ว

มีฮีชิวไหมไปนี่อย่า <c oughs> <c oughs> งเตือแล้วตูมันนะพร้อมจับนี่วะนี่ในปากมาแบงค์มียาป่ะนะเ <c oughs> ออเรืองย,ยากูไม่มีวะ่ะ ยาแล้วยาใหญ่ยาเล็กเอาหมดมีทักยาแล้เนี้ย thank you ยังรู้หมดเลยอ่ะยังตรงนี้กูไปตายแล้วโหแแรงมากนี่อ่ะน้องหนึ่ง น้องหนึ่งแล้วตายซ้ำกนตายตายาัดยี่ห้อลงลงหัวไหมปะหลังเข้าปะ อยู่หลังหินตัวนึงอ่ะไปดนโดนไฟเผาโด้วยกูจะตายไฟกูจะตายแต่นอกแล้วแต่นอกแล้วตรงนี้ตรงนี้ไปไกลเลยเอาไปดิตามแม่งเดี๋ยวพี่งอ็มกลีใครดูละ เฮ้ยมีศอกตรงนี้ปู่แล้วขอแค่มี งงๆๆๆๆๆๆๆวงเจ็บวงเจ็บใกล้หน้ามึงดิป <mañana> <rawd unre> ่ะเฮ้ยมีๆๆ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 อย่าน็อคอย่าน็อคอย่าน็อคใครมีระเบิดบ้างรับครับน็อคมึง

ต่อแตกโอ้ยจะโดนแล้วนี่ตัวหมอตัวท้ายตัวท้ายชุบอยู่ชุบอยู่เออชุบดีชุบดีชุบดีไปไหนออกไนี่ไปอ๋ออ๋อไม่ต้องเลยเลยเสียงแล้วเบอร์จากไหนวะเฮ้ยมันบวกกันอยู่นี่เนี่ยฝั่งนี้ไอ้ ฝั่งฝั่งหน้ากูไอ้สัสแลวท์ไมกูมาร์กมอลางไว้ใมเป็นอะไหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วนะไหม่เห็นเหรอง t a ไหนวะตรงนั้นอลาสุด l e l o r e s เฮ้ยบนลบอลบอลบนทั้งบอลจะน็อกจะน็อกมึงยังไม่ต้องมาหากูอะเออยังไงมันก็ต้องเข้าวงอะเฮ้ยเปลี่ยนตัวเดียวนะก่อแตกตัวเปลี่ยนสองกูได้เรื่อยๆมาดิ โดนเผาโดนกูนเผาเรื่อยๆเอาดิเอาดิโดนกูนเผาเรื่อยๆมึงก็พีกออกมาไหนเออทางนี้แหละอยู่นี่เิน็อกหนึ่ง